เอาล่ะมาวันนี้แล้วก็อยู่ของในรหัสของนมชมพูนะครับผม
ไอ้ชื่อนั่นบุกห้องกู
<laughs> คือง่ายๆอะตอนนี้คือกูกำลังสวมรอยเป็นนมชมพูไงเพราะว่ากูอยู่ในห้องมัน แล้วก็มีไอตัวนิ่มกำลังอยู่โอ้ยโจไอหมัมมี่เฮ้ยแต่มึงตั้งชื่อมันว่าหมัมมี่เหรอ
<laughs>
เอ้ยอันนี้อันนี้กูไม่เกี่ยวนะถ้ามึงถ้ามึงมาดูก็หมดรู้ไว้นี่คือรหัสมันนะมันยังไม่รู้ว่าเป็นมึงไงปกติถ้ามึงเข้าไปทักทายนี่มันเป็นยังไงวะ
ยืนเต้นไม่เฉย
อ๋อแค่ยืนเต้นใช่ไหม
หรือไม่ก็แบบเข้าไปหานิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ตี
อ๋ออุ้ยมันอยู่กันครบเลยนี่วะโอ้โห
เฮ้ยมันห้องไลฟ์หรือเปล่าวะมันไลฟ์อยู่หรือเปล่าวะนะ
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะคนรู้จักมึงปะ
ไม่
แป๊บนึง ฮะ ใคร มึงใครเนี่ย
ใครโอ้โหมึงเล่น setting ทำไมเมาส์มันไวๆจังวะมันไม่เหมือนที่กูเล่นเลยวะคือมันตกใจด้วยความโหดแบบทำไมตัวชมพูถึงโหดจังอะไรอย่างเงี้ย
เขา อ่า แต่เด็ดกากนะกูบอกเลยเล่นยาก
อันดับที่หนึ่งระหว่างมันไม่ได้ตั้งตัวบะมึงใครเนี่ยเฮ้ย โอ้
เฮ้ยใจเย็นดิของกู
อ๋อโทษโทษโทษ อ๋อโทษดีโทษดีเออลืมไปมันไม่ใช่บ้านกูเออดีไงดีไงโดนไปโดนไปอุ้ยโอ้โหมันไวจริง มึงเล่น setting นี้อ่ะเนี่ยโอ้โห
แนะนำเบาเสียงหน่อยพี่ชายไอ้เหี้ย
ได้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 โทษโทษทีน้องมันมันมันไวมากเลยวะมันหันนิดเดียวมันไปหมดเลยอะ
ใช่ใช่ ผมเล่นเมาส์อีกแล้ว
โอ้โหคิดมึงโหดเหรอบะบะบะโอเค เอ้ยแล้วปกติมึงเต้นมึงกดตัวแล้วขอโทษได้ไหมเออนี่กูแอคก่อน อืมเก้าอี้ราชาเก้าอี้สุดเท่มีหรือเปล่าน้อง ไม่โจโหดมัมมี่ก็ไม่โหดหรอกนี่บะบะบะเดี๋ยวมันจะงง บะคูมเฮ้อ อ้าวอ้าว อ้าวอะไรวะแล้วทำไมเสียงหายอ่ะ
เดี๋ยวเราบอกแล้วเสียงแม่งบั๊กไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอมันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอวะ บะบะเอ้าไม่โดน เฮ้ยเสียงดังไม่ได้ขอโทษ <laughs> กูกูชินเลยเฮีย
ถึงกูได้ใบขาวมาเตือนนะไอ้เหี้ยกูโทษ
เออ เออยะฮือ ปะปะปะอุ้ย โอเคเอาอัศวินรัตติการ นิ่มกระจอกมากๆไปโจเชี่ยเฮ้ยแพ้หนูเว้ยแพ้หนูว่ะ มาแล้วเราไปโจต่อโอ้ย เดี๋ยวกับพี่ชายผมที่มึงตึงเหรอ มึงตึงไหมบะบะบะ บะบะเออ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  โอ้โห มึงยิงกับน้อง เออถึงเราไม่ได้ <coughs> ถือเคาน์เตอร์ อืม
เหี้ยไหนมาจากกูมาโชว์เทพแกในเทพมึงไว้ไอ้เหี้ย
แกเป็นตัวตลกเลย ได้เวลาละไอตัวนิ่มโอเค อืมโอเคมาดิ ปะกูได้เปรียบกว่าโอ้ แล้วปกติมึงเล่นมันจะโดนอย่างงี้ป่าวะ
รออะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่พอมึงด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหตีเป็นลูกบอลเล่เลยไอ้เหี้ยโอ้ยโอเคยังปะปะอุ้ยหลบก่อนนะน้อง อ่าสวยดิปะปะสวยโอ้โห บะบะโอเคสวยปะโคมหลบไปหนึ่งทีบะอ่าแดดคู่เลยว่ะเอา จะตายดีเออ
กูว่าเป็นเพราะไอดีแน่เลยวะ
เฮ้ยกูยังไม่ชินกูยังไม่ชินอะไรอ่ะคูลิลินใครวะ
น้องทีน
โอ้โห ไอ้ถ้าถ้าถ้าในคลิปนี้ไอ้เด็กในดิสมาดูนี่ไม่เกี่ยวกับกูนะน้องโปรดรู้ไว้นี่คือของไอ้นุ <laughs> อุ้ยเอออยู่อยู่มีมันคิดว่าเป็นมึงเหรอคิดว่ามันจะโหดไม่โหดหรอกจริง อุ้ยอุ้ยโอ้โหมาวะ ปะ อยู่เว้ย ปั๊บ อะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วเสียงหายวะตัวเฮลโอ้เฮลนอวะ ปึ๊บนี่ไงอย่างงี้เอาโอเคก็ตาย <laughs> โอเค เฮ้ยถ้าถ้าถ้าอยู่ตัวค้างตัวอะไรปลดรู้ไหมมันคือเน็ตเอดูเออ เนี่ยเฮ้ยมีหมุนมีหมุนด้วยโอเคกูตายละ
โอ้ my god.
<laughs> ทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นวะเออบะนี่ไงบะบะเอ้าเอ้า เอ้าไอ้ชิตต่อยอยู่แล้วมันค้างไม่เป็นไรบะอืมอยู่ไม่งงบะพุ่ง โอเคกูการทันนะเมื่อกี้กด F ทันปะไม่ทัน อืมบะ บะนี่ไงเชี่ยเรารู้ชนะได้ เวอร์บะบะบะหลบปุ๊บ อ้าวเรียบร้อยยกกล้ามขึ้นอ่าเรียบร้อยวิดีโอชัตดาวน์ โอ้พูดถึงมันไปไหนหมดวะไอ้บะมุงแบบนี้นะไม่เห็นเลยวะเฮ้ยโอ้โหเลื่อนยากว่ะ เอาแล้วใครดิโอ้เรียบร้อยอัศวินรัตติการกูฝันดีเลยดิ <laughs> จะมาไล่ตอกชาวบ้านโดนชาวบ้านไล่ตอก ปะปะ อุ้ยโอ้โหมาแล้ววะ กัดได้ มันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่อะไรวะรู้สึกบางทีก็ไม่โดนนี่ไงอันนี้โดนแน่ มาแล้ว
เซิร์ฟวีไงเซิร์ฟวีปิง
อ๋อ อ๋อนี่มาแล้วข้อมูลนมชมพู ให้ลงได้ประจักษ์ บุ๊บ อืม ลงได้ประจักษ์แล้วว่านมชมพูยังไง อืมเฮ้ยฝันดีไหมเนี่ยยูมิไอชื่อหนูชนะเวอร์ไปน้องชาย นี่ไงเฮ้ย เวอร์ ชื่อนมชมพูมันโหดขนาดนี้แล้วว่ะต่อไปไอ้หม่ำมีตายได้เลยนะไม่ถึงมึงอะตายได้เลยนะ มีเสียงดังไม่ได้เฮ้ย แต่ดาวเด้โดนเกอร์อันดับที่หนึ่งน้องทียังไม่รู้เป็นกูไง บางเพิ่มไปเลย
ขนาดไม่ดังนะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> นี่กูบอกเสียงที่สุดแล้ว ป่ะนี่ไงโอ้โห มันจะคอมโบกูต่อว่าแล้วไอ้พวกขบวนการห้าสีนี่มันอยู่กันครบ ความเจิดจรัสกำลังเติมเนิดขึ้นในตัวเอ้ยสวยนี่ไงเขาเรียกว่าโชคชะตานำพานี่ไงนำพาจริงของอร่อยอยู่ตรงหน้า เคาน์เตอร์โอ
เคาน์เต้อร์ไข่เมื่อกี้